สมใจแฟนคลับเมื่อคู่จิ้นอย่างพระเอกหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์โพสต์ภาพคู่นางเอกริชชี่ อรเณศพร้อมข้อความหวาน I finally found you รูปหัวใจสีส้ม พร้อมแฮชแท็กเขินจัง เพื่อเปิดตัวความสัมพันธ์ในฐานะคนรักอย่างเป็นทางการ หลังแฟนๆลุ้นให้เป็นคู่จริงอยู่นานเนื่องจากทั้งคู่เล่นละครเรื่องซ่อนเงารักด้วยกันช่วงแรกๆ ก็อตก็เป็นเพื่อนที่ดีที่คอยช่วยเหลือริชชี่ในการตอบคำถามสื่อและการเป็นที่ปรึกษาด้านการทำงานในวงการต่างๆจนมีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆลุ้นหนักจนติดแท็กแฮชแท็กริชชี่ที่แปลว่าของก็อตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ติดต่อกันหลายครั้ง นอกจากนี้ยังเคยถูกสื่อสัมภาษณ์ชงให้เป็นคู่จริง แต่ริชชี่ยังไม่คิดเรื่องนี้เนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยมีแฟน และเมื่อทั้งคู่ได้เปิดตัวขยับความสัมพันธ์กัน งานนี้ทำให้บรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างมาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ถ้าจะให้ชัดเจนกว่านี้สงสัยต้องรอฟังจากปากทั้งสองคนเองแล้วล่ะค่ะ ว่าสรุปแล้วยังไงกันแน่นาวอีก